สรุปมหากาพย์คดีน้องชมพู่ เปิดแปดหลักฐานเด็ดมัดตัวลุงพลสู่ฆาตกรอินฟลู ล่าสุดศาลอุทธรณ์ภาคสี่ได้มีการพิจารณาแก้เพิ่มโทษจากศาลชั้นต้นแก่นายชัยพลวิภาหรือลุงพลจำเลยที่หนึ่งค่ะได้รับโทษทั้งหมดสามฐานความผิดด้วยกันคือฆ่าผู้อื่นโดยเล็งเห็นผลจำคุกสิบห้าปีพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากมารดาและบิดาจำคุกสิบปีและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นจำคุกหนึ่งปีรวมทั้งหมดแล้วลุงพลจะจำคุกทั้งหมดยี่สิบหกปี ในขณะที่นางสาวสมพรหลาโพหรือป้าแตนจำเลยที่สองมีการพิจารณายกฟ้อง วันนี้เราจะพามาสรุปสาระสำคัญที่เป็นพยานหลักฐานเด็ดๆทั้งหมดแปดข้อด้วยกันนะคะ หนึ่ง เส้นทางที่ยากลำบากเกินความสามารถของน้องชมพู่มีเนินชันมากกว่าหกสิบองศา สอง พลังงานจากอาหารมื้อสุดท้ายที่น้องชมพู่รับประทานไปไม่เพียงพอต่อการเดินไปถึงจุดที่พบศพ สาม ประสบการณ์ชาวบ้านยืนยันว่าเด็กสามขวบจะปีนป่ายไปจนถึงแค่ชั้นสองของภูเหล็กไฟเท่านั้น สี่ กรณีศึกษาการหลงป่าของชาวบ้านกกตูมชาวบ้านสามารถหาเจอได้ภายในคืนเดียว ห้า แพทย์ผู้ชันสูตรและกุมารแพทย์ยืนยันว่าพัฒนาการของเด็กสามขวบไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปเองได้ หก สภาพศพที่เปลือยกายซึ่งมารดาและบิดาของน้องชมพู่ยืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถถอดเสื้อผ้าเองได้ เจ็ด พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุที่ตรวจพบเส้นผมน้องชมพู่ถูกตัดด้วยมีดเชื่อได้ว่าเป็นการกระทำของบุคคลอื่น แปด นิสัยส่วนตัวของน้องชมพู่กลัวที่สูงและกลัวป่าที่ผ่านมาน้องชมพู่ไม่เคยไปป่าหลังบ้านเลยสักครั้งเดียว ต้องบอกเลยค่ะว่าคดีนี้ทางตำรวจชุดทำงานทำงานกันอย่างมุ่งมั่นเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานทั้งทางนิติวิทยาศาสตร์พยานบุคคลในทุกมิติเพื่อให้รัดกุมและสามารถดำเนินการให้ผู้กระทำผิดนั้นได้รับโทษได้อย่างสาสม อย่างไรก็ตามนะคะคำตัดสินนี้ไม่ใช่แค่ผู้กระทำผิดได้รับโทษตามสมควรเท่านั้นแต่มันคือการคืนศักดิ์ศรีให้ครอบครัวคืนความจริงให้กับน้องชมพู่แม้ว่าเราจะรู้ว่าน้องชมพู่ไม่มีวันกลับมาแล้วแต่จากไปทุกวันนี้ทุกคนจะจดจำน้องในฐานะเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ได้รับความยุติธรรม